ชะตาอะไรที่ทำให้เรา ชีวิตเปลี่ยนนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยกันด้วยชะตานี้นะคะ ก่อนที่ทุกคนจะรู้หรือว่าจะทำอะไรนะ เราต้องรู้ชะตาเราก่อน มนุษย์เรามีสามชะตาที่จะทำให้เปลี่ยนแปลงชีวิตได้ ชะตาแรกคือชะตาฟ้าค่ะ ชะตาฟ้านี่คือมาแต่กำเนิดนะ ว่าคุณจะต้องหน้าตาแบบนี้เกิดวันนี้ อยู่ครอบครัวนี้ฐานะนี้ ชะตาที่สองคือชะตาดินค่ะอ่าชะตาดินคือการที่พอเราเกิดมาเนี่ยเราพัฒนาด้านจิตใจ การทำให้เราแบบเป็นคนดีอยู่ในศีลในธรรม การพัฒนาสมองอ่าอันนี้มันมันเป็นการพัฒนานะสองชะตาแล้วนะชะตาดินและชะตาฟ้า ชะตาฟ้านี่คือเปลี่ยนไม่ได้นะคะ และชะตาสุดท้ายคือเขาเรียกว่าชะตาคนหรือชะตามนุษย์ค่ะ ชะตาคนหรือชะตามนุษย์ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนได้จะอยู่ในรูปแบบหนึ่งคือฮวงจุ้ยค่ะสองค่ะคือเบอร์โทรค่ะสามค่ะคือชื่อและสกุลสี่คือลายเซ็นสี่สิ่งนี้นะคะจะอยู่ในชะตาดินอ่ะในชะตามนุษย์นะคะ ถ้าเราอยากปังหรืออยากเปลี่ยนให้ตัวเองมั่งคั่งและโชคดีได้ ให้เปลี่ยนจากที่ชะตามนุษย์ เพราะทั้งหมดสามชะตาเนี่ยจะแบ่งเป็น สามสิบสามจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ รวมกันมันจะอยู่ที่ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ คือจริงๆอ่ะคือมี่มองว่าตัดเศษเลยแล้วกันเนาะคือ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเรา เปลี่ยนแปลงได้ยากที่สุด แต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้คือชะตามนุษย์จะอยู่ในรูปแบบของฮวงจุ้ย วันนี้บ้านที่คุณอยู่ตรงตามฮวงจุ้ยหรือเปล่าคะทิศทางลมดีไหม บ้านตั้งอยู่ในทำเลแบบไหนอ่าชื่อสกุล แต่ถามว่าทั้งหมดทั้งมวลนะสิ่งที่ส่งผลกับมนุษย์มากที่สุดนะ ในชะตามนุษย์วงเล็บก็คือเบอร์โทรศัพท์ค่ะ เพราะเบอร์โทรศัพท์เป็นพลังงานหนึ่งอย่างนะ เป็นพลังงานคลื่นอะวันนี้คุณจะปฏิเสธไม่ได้เลยว่า ที่เราเจอกันเราก็ใช้คลื่นโทรศัพท์ถูกไหมคะอ่าโลกมนุษย์มันเปลี่ยนไปแล้วเนาะ โลกปัจจุบันเราเปลี่ยนไป เบอร์โทรศัพท์ถึงมีผลแบบมหาศาลมาก แล้ววันนี้ลองเช็คดูตัวเองสิคะว่าตั้งแต่ชีวิตเกิดมาเนี่ย เราวิ่งตามหาความโชคดีต่างๆนานา คุณมาถูกทางหรือยังฮวงจุ้ยดีหรือยัง ชื่อสกุลน่ะดีหรือยัง ลายเซ็นน่ะดีหรือยัง และที่สำคัญเบอร์โทรที่คุณใช้ มันดีแล้วมันเป็นมงคลแล้วหรือยังนะคะ วันนี้ไม่ต้องไปแบบไปวิ่งมูที่ไหน ไม่บอกเลยแค่คุณเปลี่ยนแค่ชะตามนุษย์ที่มันดีอ่ะ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ พลังงานตรงนี้ก็เป็นคลื่นพลังงานที่ดึงคุณให้คุณโชคดีได้นะคะ ติดตามคลิปต่อไปนะ ถ้าอยากได้ฟังคลิปดีๆ ฝากกดติดตามและกดแชร์ให้แม่อีฟด้วยนะคะ ใครว่าเลขไม่ส่งผลต่อชีวิตนะคะ วันนี้เอารีวิวมาให้ดูเลยค่ะ เป็นรีวิวลูกค้านะคะ ที่ให้มีทำนายเบอร์เนาะ เกิดจากที่ลูกค้าเลือกเบอร์เองอ่าเดี๋ยวมาดูกันนะคะ นี่เห็นไหมทุกคนเห็นไหมคะว่า อ่ะนี่มีเลขคู่ หกห้าห้าหก แต่ หกห้าห้าหก ไม่ใช่ว่าทุกคนจะใช้ได้นะ ไม่เป็น confirm ว่า หกห้าห้าหก ไม่ใช่ทุกคนจะใช้ได้นะคะ ดูค่ะ หกหน้า หกห้า หน้าแล้วก็ ห้าหก หลัง ถ้าดูเนี่ยเลขของลูกค้าท่านเนี้ยไม่มีเลขเสียเลยนะอ่ะย้ำว่าไม่มีเลขเสียแม้แต่เลขเดียวนะคะ แต่คำทำนายตามหลักของตัวเลขเบอร์มงคล ไม่ยุอิงอาศัยของโหราศาสตร์ด้วยนะ ด้วยประสบการณ์แห่งการทำนายเบอร์มานะคะอ่ะ มาอ่านคำทำนายที่มิทำนายให้ลูกค้าเนาะแม่ทำนายว่า หกห้า เกินสองคู่ทำให้เมื่อใช้ไปสักพักอะค่ะ จะมีอาการแบบขี้เกียจขี้เบื่อได้นะอ่าแต่ถามว่าเลขดีไหมได้เงินอะเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ แต่สภาพของเราที่เราใช้เลขที่ใครๆก็ว่ามันเป็นเลขดีอะฉันวิ่งหาแต่เลขห้าหกหกห้าที่มันแบบเฮ้ยเขาว่าดีมาได้โชคใช่ปะเอามาเบิ้ลสองคู่เลยค่ะ ผล ทุกคนมองว่ามันจะเป็นผลดี แต่มิขอบอกเลยว่ามันผลร้ายมากกว่า ผลดีนะเออผลเสียมากกว่าผลดี อาจจะไม่ใช่ทุกคนนะอาจต้องย้ำก่อนไหนจะเป็นพื้นดวงของแต่ละคนไหนจะเป็นอาชีพของแต่ละคนและไหนจะเป็นวันเดือนปีเกิดของแต่ละคนคนแต่ละวันลักษณะนิสัยไม่เหมือนกันถูกไหมคะเช่นคนวันจันทร์อังคารพุธเนี่ยนิสัยไม่เหมือนกันเลยมีบอกเลย แต่ละคนคือพื้นชะตาของแต่ละคนไม่เหมือนกันอ่ามีก็ถามลูกค้าต่อไปว่าขอถามค่ะว่าตั้งแต่ใช้เบอร์กลุ่มนี้รู้สึกแบบไหนบ้างคะอ่ะลูกค้าตอบเลยค่ะอ่ะมาอ่านกันเลยจ้ะเบอร์แรกคือใช่เลยค่ะรู้สึกเหมือนจะขยันเห็นปะอ่าแต่สักพักรู้สึกขี้เกียจเบื่อเบื่อง่ายไงคะอันนี้ลูกค้า confirm เองนะคะบอกก่อนว่าเลขแต่ละเลขอ่ะไม่ใช่อยากจะจับเลขไหนมาใช้ก็ใช้นะจ๊ะต้องออกแบบให้ถูกหลักด้วย คือย้อนไปจากชะตาเมื่อกี้เลยคลิปเมื่อกี้ค่ะถึงบอกว่าตัวเลขส่งผลนะถึงจะเพียงแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่ะแต่ก็ส่งผลมากเช่นเดียวกันนะคะถ้าคุณเชื่อมากพอว่าเบอร์มันจะทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนหรือว่าพลิกชีวิตได้อะลองศึกษาตัวเลขในชีวิตของคุณดูค่ะว่าเลขที่คุณใช้อะมันเหมาะกับตัวเองไหมตรงกับตัวเองหรือเปล่านะคะอ่าลองดูค่ะนี่แค่ทำนายเบอร์นะมันเป็นช่วงสั้นๆแค่นั้นเองแหละอ่าเบอร์ทำนายได้ ทำนายได้เฉยๆ